พี่น้องเอ้ยเบิ่งฝนแน่ ฝนตกได้3 มื้อเหรอ3 มื้อว่า3 มื้อใส่2 อาทิตย์เลยเนาะนะจ้อยเนาะอันนี้อาทิตย์ที่2แล้วพี่น้องมื้อนี้จืดไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ สวัสดีจ้า แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้พี่น้องน้องสาวไปเอาหน่อไม้มา ปลา หน่อไม้ สี่หน่อแม่ สี่หน่อหน่อใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่ บอกหน่อไม้ไว้แกง ไปใส่มาใส่บ่ได้ฝนตก หน่อไม้อัน ภูบ่มีดอกพี่น้องยามนี้ หน่อไม้อันนี้หน่อไม้อัน หน่อไม้นี่ถ้าถือน้ำนี่ ถ้าถือน้ำมัน ได้กินเบิดปี ปลูกซองกอนี่กินบ่เบิดดอกพี่น้องสักทางสิกินน่ะ ดีบ่ดีลางเที่ยเราได้แบ่งขายพุ่นล่ะ มาแต่บ้านลาด ฝนตกดีหลายพี่น้อง สีชีวิตบ้านเฮาเนาะ หากินตามประสีประสาพี่น้องเอ้ยจะได้พ้อกุ้งพ้อปลาหมึกนำเขาง่ายบ่บุ แต่กุ้งขี้ฝอยก็บ่พ้อพี่น้องกุ้งอันขี้ฝอยบ้านเฮาก็บ่พ้อ หน่อบักใหญ่ หน่อไม้หวานพี่น้อง พี่น้อง FC ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้สดๆใหม่ๆ แวะมาเถียงนายยายเวียงเด้อ แกงสู่กิน ฮ้อนๆยาน้ำยานางข้นๆ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้องตกไปยากมายากอยู่เนี่ยยายเวียงบ่อยากไปไสมาไสเอาโลด เอากินหยังก็ได้อยู่แต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากินแต่ข้าวกับอันน้ำตาลปี๊บแล้วก็เลยโตนแล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปก็บ่ได้ อยู่ทุ่งก็ดีแบบนึงบ่ดีแบบนึง บ่ดีตอนนี้ล่ะตอนออกไปไสมาไสบ่ได้ล่ะ รถมอไซค์มันไปบ่ได้พี่น้องแต่รถซาเล้งไปได้อยู่ก็เลยโตนมัน บืนน้ำมันไหล บืนขี้ตมไหล บืนขี้ตมไหลให้มัน น้ำมันบกวาบวาบวาบเพิ่นบืนไหล
มองได้มักมองได้เรียกเอาไปเลย มักในหนองเอาในหนองมักอยู่ในป่านั่นนั่นเอาไปเอานะพอสวนแย่นั่นมานำพอสวนแย่นั่นมานำเอากับผัวเอากับผัว
<laughs> ผู้เพิ่นไปนาพี่น้องมาเบิ่งน้ำให้น้ำนา เพิ่นไปยากหลาย
แต่ว่าเอากับผัวคือพยาบาลนั้น
ว้ายหัวปีแม่ แต่อ่อนซ้อนแท้
คือพยาบาลบ้านหิราชมันประกาศไหมอัน
พี่น้อง ขวกแล้ว
ไม่ใช่ว่าพยาบาลไม่ใช่ปู่ว่าเรื่องพยาบาลบ้านหิราช
ขวกแล้ว พี่น้องนะ ซีเนาะว่าไง
เอามาบอกไปเอามาเด้อ ตามสบาย อันเย่อันนั้นยังใส่อย่างว่าอันนี้หลานบ่ท่านถอกเลยกันตัดแล้วเลย
<laughs>
เอามาท่านเป็นหน่วยนำรถเพียง
คือบอกดีหลายแท้
อันบ่ท่านเป็นหน่วยนำรถเพียง
เพิ่นอั่นพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นนี่ไปนาเพิ่นเอาปีกล้วยมาฝากพี่น้อง อันเพิ่นเอามาให้ฟรีแต่ว่ายายเวียงก็คือสิหมกกบไปขาย <laughs> ได้กำไรแต่กำไรเลยพี่น้อง แมว พี่น้องมึงอีแมวด้วย อีแมวมันวุ่นวายพี่น้อง วุ่นวายอีแมวอีแมวอีแมว เห็นไหมช่วยแมวสิช่วยแมวสิ
ฝนตกฝนล้มปานนี้ยังพากัน
แมวแมว
หาเกี่ยวหญ้า
เอา
หัวหัวแม่หมด
เปลี่ยนใจแล้วบ่
เอาอยู่แต่กูบ่เฮ็ดเพิ่น
พ่อบอกว่าไปซื้องัวมาเลี้ยงซั่นพี่น้อง พอมีทุนอยู่200ซั่นแบ่งให้ซั่นว่าให้ไปซื้องัวมาเลี้ยงแหม งัวเพิ่นละแม่ละ30,000 40,000แหม เพิ่นมีทุน200เสียลูกไปซื้ออั่นเอาพ่อซอยทุนว่าซั่นว่า เอาพ่อมี200ซั่นนะพ่อก็มีเงินคือกันว่าซั่นว่า
คุณเองนะ
มี200ซั่นพี่น้อง แล้วต้นผู้เฒ่า ชื่นหลายพี่น้องเอ้ย มีดแหลมๆยายเวียงไปใส่น้อ
ก็มองจะมอง ยายมองจะมอง
ให้ไว้อั่น แกงพี่น้องเอ้ยสิเป็นตาแซ่บ มีผักกะแยงมาใส่นี่คือสิแซ่บแต่ว่า น้ามีผักกะแยงบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ยผักกะแยงสุเทียยายเวียงเอามาปลูกใส่หนองสาเต็มเอเละ ปีนี้หาผักกะแยงสิกินก็บ่มี อยู่ทางใดมีส่งมาให้ยายเวียงแหน่เด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลถ้ามีอั่นส่งมาให้ยายเวียงแหน่เด้อ สำหรับต่างประเทศคือสิบ่มีดอกเนาะพี่น้องได้กินบ่พี่น้องอยู่อั่นต่างประเทศแหม เพิ่นก็สิส่งไปขายคือกันน่ะเนาะคือว่า
สองสามเลยเนี่ย
วิถีชีวิตของคนบ้านเราจั่งซี้แหละพี่น้อง ตื่นขึ้นก็
ไอ้คันว่าสิว่าก็เลยสองสาม
ดังไฟนึ่งข้าวควันหอมหอม มี เตาแก๊สมันก็ประหยัดรายจ่ายเนาะก็ใช้ฟืนใช้ถ่านไป แก๊สก็มีอยู่นั่นล่ะว่าเราประหยัดอันหนึ่งไปใส่อันหนึ่ง เพราะว่าอยู่พี้มันบ่ค่อยมีรายได้คืออยู่พู้น อยู่พี้มันรายได้โดนโดนจั่งมีรายได้พี่น้อง ก็เผาถ่านแหน่ ก็ หมกกบแหน่ มีอยู่แต่ว่าจื้นเดี๋ยวนี้ช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่หมกกบ จื้นก็ไปยากก็บ่อยากเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ดีแต่ว่าบ้าน บ่ได้เช่าพี่น้องข้าวก็ได้ซื้อกินอยู่ปีนี้แล้งแล้ง2 ปีแล้วปีกายนี้ก็แล้ง ปีนี้ก็แล้ง พี่น้องว่าสิว่า ล้างมือแหน่เด้อจับอีแมวบ่ได้จับมันดอกพี่น้องมานั่งตักซื่อ ยู่ออกเอาก็นั่นก็ล้างมือคือเก่าเนาะยายเวียงสะอาดอยู่
ไม่มองกันนะ
แกงใส่นางหวานก็แซ่บเด้พี่น้องแกงใส่นางหวาน นางหวานกับบอนหวานเฮานั่นล่ะ เพิ่นเอิ้นนางหวานจั่งบ่นั่นน่ะซั่น จั่งบ่คันน่ะซั่นเพิ่นว่า เมียว เมียวทักทายพี่น้องเขาเด้อ อยู่บ้านเฮาสิพี่น้องยามมื้อเว็นก็ไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้มาแล้วก็มาแกง ไปเอาบักหุ่งมาตำ เทิงเผ็ดเทิงร้อนแหมเข้ากันดีดี
แกงติ
แกงก็
เฮ็ดไม่สุก
แกงเหลือกินก็ทำหน่อไม้ส้มทำได้หลายอย่าง
โอ้ย เรื่องอะไรเรื่องอะไร
คลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ อ่ะขอบคุณพี่น้อง FC จ้า ที่กดแชร์กดไลค์ให้ยายเวียงตะบุญแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บจ้า ก็ให้พี่น้อง เป็นห่วงสุขภาพพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพถ้าถูกฝนถูกหยังก็ฟ้าวสระหัวอาบน้ำ อย่าเช็ดหัวแล้วก็นอนหน้านี้ มันปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ